สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel นะคะ แน่นอนนะคะ ถ้ามาเจอกับปูนาปูนาต้องมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปติดตามนะคะ ท่านที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดกระ กระดิ่งนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ มาติดตามเรื่องกันนะคะว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะที่เกิดขึ้น ในอเมริกานะคะ แล้วก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะก็มีฐานะคือทางบ้านพ่อแม่ก็เป็นคนมีฐานะ พอสมควรนะคะ คือ ไม่ได้ยากจนนะคะ เป็น เป็นเป็นคนที่มีอันจะกินพอสมควรนะคะ ทางทางฝ่ายพ่อแม่ของผู้หญิงนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ มีพี่สาวอยู่หนึ่งคน คือครอบครัวนี้มีลูกสาวอยู่สองคน แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ในเมือง บอสตัน แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ หลังจากเรียนเรียนจบ มัธยมแล้วก็เดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ในนิวยอร์กมา เรียนหนังสือหนังสือแล้วก็จบ มหาลัยที่นิวยอร์กแล้วก็ มาใช้ชีวิตอยู่ใน สังคมในเมืองในนิวยอร์กคนเดียวมาซื้ออพาร์ตเมนต์ก็ อย่างว่านะพ่อแม่เป็นคนที่มีฐานะก็ มาอยู่นิวยอร์กพ่อแม่ก็ support ลูกนะและหลังจากนั้นก็หลังจากเรียนจงเรียนจบแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ คือนางอยู่ในสังคมแบบว่า สังคม high-end ว่างั้นเถอะเพราะว่า ตามที่บอกฐานะทางบ้านไม่ได้ยากจนแล้วก็การใช้ชีวิตของนางก็อยู่ในสังคมชั้นสูง แล้วก็ ในที่สุดหลังจากที่นางเรียนจบนางก็ตัดสินใจไปคุยกับ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ ลงทุนเขาเป็นคนที่ใครอยากจะทำกิจการอะไร สามารถไปปรึกษาแล้วก็เขาสามารถลงทุนให้ก่อนแล้วก็จ่ายเงินทีหลังคือผ่อนทีหลังแล้วก็คิดดอกเบี้ยพอประมาณอะไรอย่างนี้ก็คือเขาเป็นที่ปรึกษานักลงทุนว่างั้นเถอะคือ ใครอยากจะทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไป ปรึกษาหรือพูดคุยกับเขาแล้วเขาก็จะดูว่าเออมันสมควรที่จะเปิดไหมคือเป็นที่ปรึกษา ธุรกิจว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นคนที่ให้ทุนในการมาทำธุรกิจอย่างเงี้ยนางก็ไป ติดต่อกับผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่มีฐานะดีมากในนิวยอร์กนะคะ แล้วก็นางก็ไปปรึกษาว่านางอยากจะทำธุรกิจ ธุรกิจแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นางก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยคือ โลกสมัยใหม่เนี่ยคนเขาหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น นางก็เลยดูลู่ทางว่าจะทำร้านอาหารแบบไหนดี นางก็ศึกษารายละเอียดในที่สุดนางก็ ศึกษาไปหลายๆอย่าง นางก็เลยมาลงที่ การเปิดร้านอาหารพวกเวแกน เวแกนนี่มันเป็นลักษณะร้านอาหารที่มันคล้ายๆกับมังสวิรัตินะคะ แต่ว่า มันจะแตกต่างกันคือเวแกนนี่ วีแกน วีแกนนี่เขาเรียกวีแกน นี่มันหมายถึงคนที่ กลุ่มคนที่รักษาสุขภาพโดยไม่กินเนื้อสัตว์ ทุกอย่างที่ทำจากเนื้อสัตว์เขาจะไม่กินเลย เขาจะกินพวกผักพวก ทุกอย่างที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ อ่า เวแกนนี่พวกนี้เขาจะไม่กินชีสเขาจะไม่กินนมเขาจะไม่กินเนยอะไรต่างๆที่มาจากเนื้อสัตว์เขาจะไม่กินเลยเขาเรียกว่าวีแกนนะคะ แต่มันจะเป็นอาหารมังสวิรัติอีกประเภทแตกต่างกับอ่า vegetarian นะมันก็ vegetarian ก็ยังมีกินกินกินแบบว่าพวกนมพวกอะไรมั่งแต่ว่าวีแกนนี่เขาจะไม่กินไม่แตะต้องพวกเนื้อเลยคือจะกินผักล้วนๆกินผลไม้ล้วนๆอะไรเงี้ยนางก็เลยมาเปิดมาเปิดโอ้โหธุรกิจนี่ไปได้ดีไปได้สวยมากแบบว่า นางเป็นคนที่แบบมาทำธุรกิจจับแล้วมือขึ้นแล้วก็แบบลูกค้าแต่ละคนมานี่มีแต่ระดับ วี ไอ พี มีแต่มีแต่ระดับ High End กันทั้งนั้นแล้วนางก็เป็นคนกลายเป็นกลายเป็นคนที่แบบ อ่า top แบบว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่แบบว่าโด่งดังถ่ายเอก เมกะซงกะซีนขึ้นปกเกี่ยวกับพวกอาหงอาหารพวก พวกไฮโซไฮโซเนี่ยนางก็กลายเป็นแบบว่าติดอันดับไฮโซในเมืองนิวยอร์กนี่นะแล้วก็ หลังนางเป็นคนที่แบบว่ามีอัธยาศัยดีมากนางจะมีสุนัขตัวหนึ่งสุนัขพิทบูล นางจะพา สุนัขนี่ชอบไปเดินตอนเช้านางเห็นคน ไร้บ้านนางก็จะหยุดคุยนางก็จะสนทนาชวนไปเที่ยว ไป ที่บ้านคือนางเป็นคนที่จิตใจดีมากเป็นคนที่อัธยาศัยเป็นมิตรกับคนนางจะไม่ดูถูกคนนางจะแบบคุยได้ทุกคนว่างั้นเถอะนางไม่เคยถือตัวเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ติดดินว่างั้นเถอะแต่ว่า ชื่อเสียงนางเนี่ยแบบว่าเป็นที่นิยมเป็นที่แบบว่า คนรู้จักกันนะนะเพราะว่าร้านอาหารนางก็เป็นเป็นอะไรที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็คนที่มากินก็มีแต่คนแบบว่ามีแต่ระดับ พวกไอ้ เซเลบริตี้พวกดาราดังๆหรือพวกอะไรที่แบบว่าที่กินพวก สังคมที่เขากินอาหารวีแกนกันนะที่พวกเขากินมังสวิรัติเขาก็จะมาแบบขายดิบขายดีมากเป็นร้านอาหารที่อยู่ในนิวยอร์กนะ แล้วก็ตามที่บอกนางจะเป็นคนที่ friendly เห็นคนไร้บ้าน อยู่ตามถนนถนนนางไปหาสุนัขไปเดินนางก็จะหยุดคุยสนทนาพาทีซื้ออาหงอาหารให้นางเป็นคนใจดีมาก แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งนางยังไม่มีแฟนนะเนี่ยยังเป็นสาวโสดอยู่มาวันหนึ่งนางก็เลยเข้าไปเล่นในเว็บ หาคู่เว็บ Tinder นี่แหละนางก็เข้าไปเล่นก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนางก็ spark ว่างั้นเถอะผู้ชายคนนี้เขาก็บอกโปรไฟล์เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าเขาน่ะเป็น นักสืบเป็นคล้ายๆกับเคยเป็น Navy SEAL มาก่อนแล้วก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้าน เกี่ยวกับ การเขาเรียกอะไรการแบบ แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการ สอบสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็น หน่วยแบบว่าหน่วยกล้าตายอะไรอย่างนี้ทำงานเกี่ยวกับลึกลับอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับแบบสายอะไรลึกลับนางก็บอกโอ้โหแล้วผู้ชายคนนี้หน้าตาไม่ดีเลยนะแบบหน้าตานี่หุ่นนี่อ้วนหน้าตาก็ไม่ได้แบบดูดีไม่ได้ดูแบบไปเป็น ผู้ดีอะไรกันนักกันหนาเป็นผู้ชายบ้านๆธรรมดาแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมนางนี่เป็นหลงผู้ชายคนนี้หัวปักหัวปั๊ม ก็ หลังจากที่แบบว่าเจอกับผู้ชายคนนี้นางก็ หลงรักผู้ชายคนนี้ก็ผู้ชายคนนี้ก็ บอกว่าตัวเองน่ะมีต้องไปทำงานต่างประเทศไป ไอ้ราชการลงราชการลับอะไรอย่างนี้นางก็เชื่อเชื่อไปหมดคือแบบ ผู้ชายคนนี้พูดอะไรก็เชื่อคือเพิ่งจะคบกันแล้วก็ติดต่อกันมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงคนนี้ หลงรักผู้ชายคนนี้แบบว่าไม่ไม่ ไม่มี ไม่มีคำบรรยายจน คนอื่นเขาก็สงสัยเอ๊ะนางเกิดอะไรขึ้นจากคนนางเป็นคนที่แบบว่ามาร้านอาหารเป็นประจำเช้าเย็นหลังจากที่คบผู้ชายคนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ไม่มาร้านอาหารคือให้ลูกนงลูกน้องจัดการตัวเองหมดอันนี้ปูนาจะเล่าลัดๆนะคะเพราะว่ามันนามันยาวไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ก็บินไปลาสเวกัสกันแล้วก็ไปแต่งงานแล้วไม่มีใครรู้นะพ่อแม่ก็ไม่มีใครรู้เลยแล้วก็ไปหลังจากแต่งงานนะโดนก็ ผู้ชายคนนี้ก็ พยายาม หลอกเอาเงินว่า ต้อง ไปราชการด่วนต้องไป ทำงานสายลับต้องการเงินเท่าโน้นเท่านี้ ทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้ไปก็จะบอกว่าจะขอประมาณไม่ใช่ขอน้อยๆนะขอทีละ ทีละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบางทีขอแสนกว่าอะไรนี้ก็จะขอแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะส่งเงินให้ส่งเงินให้เป็นประจำส่งอยู่งั้นแหละ แล้วก็ เอ่อเชื่อใจว่างั้นแบบว่า เชื่อใจผู้ชายคนนี้จังเลยว่าเออผู้ชายคนนี้เขามี เขาแบบว่าหน้าที่การงานดีแต่นางไม่เคยคิดถ้าผู้ชายคนนี้หน้าการงานดีทำไมนางต้องอ่า ไปส่งเงินให้ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมนางก็ไม่เคยคิดคือหลงงมงายกับผู้ชายคนนี้หลงแบบไม่มีหัวไม่ไม่ไม่ ไม่ สืบสอบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนแล้วก็ หลังจากที่แต่งงานกันเสร็จก็คนในร้านในหานก็ไม่มีใครรู้นะและพ่อแม่ก็ไม่มีใครรู้ว่าตัวนางไปแต่งงานก็บอกว่าเป็นเป็นแฟนกันแล้วผู้ชายคนนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ใน อพาร์ตเมนต์ของนางด้วยและหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็จะบอกผู้หญิงคนนี้ว่าเขาไปทำงานต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศต้องการให้โอนเงินมาเอาประมาณแปดหมื่นนางก็โอนไปให้ เอาแปดหมื่นอ่า ไม่พอ สองสามวันต่อมาก็บอกให้โอนอีกประมาณห้าหมื่นนางก็โอนให้อยู่อย่างนี้เขาบอกว่านางก็เลยเริ่มสงสัยเอาไปเอามานางก็เริ่มสงสัยทำไมไปงานไปทำงานราชการหรือไปทำงานสายสืบอะไรลึกลับทำไมต้องมีการใช้เงินเขาบอกว่าอ๋อมันต้องติดต่อกับอ่าอ่า ผู้ใหญ่นายโตอะไรนางนางก็เชื่อไม่เข้าใจว่านางทำไมเชื่อเรื่องจริงนะอันนี้เกิดขึ้นนะคะเรื่องจริงเลยนะคะนางก็เชื่อนางก็ ก็ส่งไปแต่ว่านางก็บ่นนางก็ถามแต่นางก็ส่งไปนะก็ยังส่งไปนะส่งไปส่งอยู่นั่นแหละจนวันหนึ่งนางก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ทางร้านอาหารนี่มันแบบว่าคือเงินที่แบบว่าทำรายได้ในร้านอาหารนี่มันก็เริ่มแบบ เอ๊ะทำไมพนักงานเขาก็เริ่มสงสัยเอ๊ะทำไม อยู่ดีๆ เงินเดือนก็ไม่ได้รับ ผัดวันประกันพรุ่งทำไมถึงไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานทั้งที่ร้านอาหารก็ขายดิบขายดีแต่ว่า นางไม่เคยบอกว่าเหตุผลอะไรและนางไม่เคยมาที่ร้านอาหารแต่พนักงานก็ยังทำอาหารกันอยู่อย่างนั้นแหละคือแบบแขกก็ยังมาแบบตึงแล้วก็รายได้นะคะก็เข้ามาแต่ว่ารายรายรายรับที่ได้มาน่ะนางมาเอาทุกครั้งที่แบบว่าอ่า เวลาร้านอาหารปิดตอนดึกๆเนี่ยนางก็จะมารับเอาเงินจะเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน แล้วในที่สุดพนักงานที่ทำงานนะก็ ไม่ได้รับเงินเดือนก็มีการแบบ แบบว่า ผ่อนผันว่าโอเค อาทิตย์หน้าค่อยรับก็คือผ่อนไปเรื่อยอย่างนี้ผ่อนผันไปเรื่อยว่า เดี๋ยวเงินมันมันไม่พอนะเงินต้องเอาไปทำอย่างโน้นอย่างนี้พนักงานก็โอเค จะจ่ายแบบว่าอาทิตย์หน้าพนักงานก็จะยอมก็ก็ยอมนะเพราะว่าไม่ใช่หางานง่ายๆใช่ไหมแล้วร้านอาหารนี้มันรายได้ดีมากนางก็ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่นะบอกเลื่อนวันอยู่นะแล้วว่าจะจ่ายมาพอถึงกำหนดนางก็บอกอ๋อเงินมันเอาไปใช้อย่างอื่นเอาไปหนุนตรงนั้นเอาไปซื้อตรงนั้นก็อยู่อย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเออพนักงานเขาก็เริ่มชักเริ่มสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นกับนาง เดี๋ยวมาฟังต่อนะคะ มาฟังต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางนะคะ ว่านางเจออะไร และผู้ชายคนนี้มีอาชีพอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเจอ อี พี สองกันนะคะ เพราะว่ามันจะยาวนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ติดตาม อี พี สองนะคะ อย่าลืมนะคะ คนที่เข้ามานะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องปูนา แล้วมาติดตาม อี พี สองนะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางนะคะ